<laughs> สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ก็เข้าธีมฮาโลวีนไหมวันผีผีใช่ไหมก็ บังเอิญหน้าขาวพอดีนะครับ ก็เพิ่งจบไปหมาดๆเลยนะครับ กับเกมที่อาร์เซนอลเนาะก็เอาชนะเชฟฟิลด์ไปได้ ห้าศูนย์ นะครับ เอ็ดดี้ก็ยิงแฮตทริกได้ด้วย แล้วก็ผมมีไลฟ์สดกันไงใช่ไหมไลฟ์สดกันแล้วก็เล่นกันเนี่ยแหละ ถ้ายิงเข้าหนึ่งลูกก็ต้องทาแป้งใช่ไหมแล้วแม่งล่อไปห้าหน้าเลยเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ตลกดีตลกดีนะ แล้วก็เข้ากับฮาโลวีนด้วยนะครับแต่อ่ะคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเอ่อพูดถึง สาม ข้อดีหลังเกมนะครับนะว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับก็โหต้องบอกว่าเอาจริงๆวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ส่วนตัวผมผมชอบมากๆนะครับมีเรื่องดีๆเยอะเลยนะครับเอ่อ เรื่องที่ที่ดีเรื่องที่หนึ่งกันแล้วกันนะครับ วันนี้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียยิงแฮตทริกได้ครับ ยิงแฮตทริกได้ครับถามว่าข้อนี้เป็นเรื่องที่ดียังไงนะครับนะมันมองได้สองมุมนะครับถ้าเป็นมุมแรกก็คือ แบบเกรียนๆหน่อยก็ลูกชายผมลูกชายผมอะไรแบบเนี้ย เอ๊ะ ยิงได้นะครับซึ่งผมก็ดีใจแหละที่มันยิงได้ในแง่ของเกรียนๆเนาะแต่ถ้าเกิดพูดกันจริงๆอะนะครับนะเอ็ดดี้เอ็นเคเทียอย่างที่เราทราบกันว่าสถานะของเขาเนี่ยคือกองหน้าเบอร์สองของทีมมาตลอดนะครับเบอร์หนึ่งเนี่ยมันก็คือกาเบรียลเชซุสใช่ไหมแต่เอ็ดดี้อย่างที่เราทราบกันว่าเขาเป็นคนที่ทำงานหนักมาก mindset เขาดีนะครับเขาเป็นคนที่ไม่เคย พูดอะไรลบๆออกมาสักอย่างนะครับก็ก้มหน้าก้มตาทำงานหนักนะครับแล้วก็ ทุกบทสัมภาษณ์ของเพื่อนร่วมทีมของอาร์เตต้าก็พูดอยู่เสมอว่าเอ็ดดี้เป็นคนที่ซ้อมได้ดีทำงานหนักมาตลอดนะครับสิ่งนี้มันแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนที่มี mindset แบบไหนมีทัศนคติแบบไหนนะครับและการที่นักเตะที่มีคุณลักษณะแบบนี้นะครับนะที่ทำงานหนักให้ทุกคนเห็นในทีมอ่ะได้โอกาสแบบนี้แล้วคุณทำผลงานได้แบบนี้ยิงแฮตทริกได้เนี่ยผมมองว่า มันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับมันจะเป็นการส่งต่อกำลังใจส่งต่อแรงบันดาลใจให้นักเตะตัวสำรอง ทุกคนในทีมเลยว่าแบบคุณไม่ต้องท้อคุณไม่ต้อง กังวลไปคุณไม่ต้องคิดว่าจะไม่ได้โอกาสคุณไม่ต้องคิดว่าอะไรเพียงแค่คุณทำหน้าที่ของคุณไปก็คือการฝึกซ้อมทำให้มันดีทำให้มันดีทำให้มันดีแล้วเมื่อคุณได้โอกาสคุณก็ต้องคว้ามันให้ได้ซึ่งวันนี้เอ็ดดี้แสดงให้เห็นอีกหนึ่งครั้งว่าพอเขาได้โอกาสเขาก็ ทำตรงนี้ได้ดีมากๆผมว่ามันมันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับแล้วมันก็เนี่ยอย่างที่เห็นกันในวันนี้เลยนักเตะตัวสำรองหลายคนเล่นดีมากๆนะครับทั้งสมิธโล ที่เป็นลงตัวจริงคู่กันใช่ไหมหรือคิวิออนนี่ก็มาตรฐานสูงมากๆอยู่แล้วนะครับรวมไปถึงสำรองที่ลงมาอย่างวิเอล่าเนลสันก็ดูมีชีวิตชีวามากๆนะครับผมมองว่าสิ่งนี้ในแง่ของตัวสำรองนะครับนะทีมเราในวันนี้หลายคนทำได้ดีนะครับทำได้ดีดูมีชีวิตชีวาแล้วก็เป็นสัญญาณที่ดีมากๆของทีมเราจริงๆนะครับนั่นคือข้อดีข้อแรกนะครับเอ็ดดี้ยิงแฮตทริกได้เนาะ ทีนี้ ข้อเอ่อข้อดีเรื่องที่สองก็แล้วกันนะครับก็ อืมชนะ ห้าศูนย์ ชนะ ห้าศูนย์ ก็แล้วกันนะครับ อย่างที่เราเห็นกันเนาะว่าในฤดูกาลนี้ส่วนตัวผมมองว่าปีนี้เราเล่นดีนะครับแล้วก็เล่นดีในมาตรฐานระดับเดียวกับปีที่แล้วอาจจะมีบางเกมที่มันดีกว่าแย่กว่าบ้างเล็กน้อยใช่ไหมปกตินะครับแต่ ในมุมของแฟนบอลเนี่ยอืมในมุมของแฟนบอลเนี่ยบางคนอาจจะแบบไม่ได้ อะไรมากอ่ะแบบเห็นผลการแข่งขันอะไรแบบนี้ดูรูปเกมมันแบบท้ายเกมจีนติกเออตีนจิกตลอดใช่ไหมไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีแต่ ในวันนี้เห็นแล้วว่า เกมนี้มันเหมือนกับว่าเรียกว่าไงเป็นเกมปลดล็อกให้ คนเหล่านั้นที่อาจจะแบบเออให้ความสำคัญกับเรื่องของการแข่งขันเนี่ยนะครับนะมันจะแบบทำให้เห็นได้ว่าแบบเออเนี่ยทีมเราก็สามารถชนะเยอะๆได้เหมือนกันนะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้ แฟนบอลได้มากจริงๆนะครับนะกับการชนะ ห้าศูนย์ แบบนี้นะครับน่าจะเป็นเกมที่หลายคนแฮปปี้กันแหละก็คงจะไม่ค่อยมีคนบ่น กันเท่าไหร่ใช่ไหมหรือเปล่า <laughs> อาจจะดูถูกแฟนบอลเกินไปหรือเปล่านี่ก็ไม่ว่ากันนะครับนะแต่ เป็นเกมที่ดีมากๆนะครับชนะ ห้าศูนย์ ได้เนาะแล้วก็ข้อดีข้อที่สามก็แล้วกันก็คือ อืม อืมเอาเป็นเรื่องอะไรดีวะ ผมพูดไปที่โทมิแล้วกันจริงๆผมลังเลระหว่างโทมิกับฮาแวร์ตว่าจะเอาข้อสามเนี่ยพูดถึงใครดีนะครับระหว่างโทมิกับฮาแวร์ตแต่ขอเลือกเป็นโทมิก็แล้วกันนะครับวันนี้โทมิเนี่ย ยิงได้แล้วนะครับนี่เป็นประตูแรกของโทเอ่อโทมินะตั้งแต่ที่เขาย้ายมาสู่อาร์เซนอลนะครับแล้วก็ยิงได้ในบ้านด้วย แน่นอนว่า ถามว่ามันดียังไงเนี่ยไม่ต้องพูดอยู่แล้วนะครับโทมิเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆโทมิเป็นคนที่ พยายามมาตลอดมีอาการบาดเจ็บพยายามรักษาตัวให้หายเรียกฟอร์มให้ดีเค้นฟอร์มให้เก่งเหมือนเดิมนะครับแล้วเขาก็ทำจนได้กลับมาจนได้นะครับโทมิก็ วันนี้ได้รางวัลไปรางวัลของความพยายามตลอดนะครับยิงประตูแรกได้เห็นเลยว่าเขาหน้าตามีความสุขมากๆนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกคนมีความสุขกับประตูของโทมิมากๆนะครับนะก็เป็นข้อดีข้อที่สามไปกันแล้วกันนะแต่เอาจริงๆทุกคนในวันนี้ถ้าจะให้เลือกแค่สามข้อผมว่ามันดูแบบใจใจร้ายเกินไปด้วยซ้ำอ่ะเรื่องที่ดีมันเยอะมาก นะแต่ถ้าพูดถึงมวลสุดท้ายแล้วกันนะพูดถึงมวลรวมก็แล้วกันในวันนี้ บรรยากาศดีมากๆนะครับ รูปเกมก็ดี เรื่องของแท็กติกเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีคุยกันช่วงบ่ายเหมือนเดิมนะครับพรุ่งนี้ช่วงบ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่าเรื่องแท็กติกกันนะ แต่ในแง่ของบรรยากาศก่อนแล้วกันนะครับเอาเอาแง่แง่ของบรรยากาศวันนี้บรรยากาศดีมากนะครับเอ็ดดี้ส่งบอลให้วีเอล่ายิงจุดโทษซึ่งวีเอล่าภรรยาเพิ่งคลอดลูกเป็นการให้ของขวัญให้รางวัลซึ่งกันและกัน นักเตะนักเตะเรามันรักกันมากๆตอนนี้ทุกคนบรรยากาศในทีมมันดีมากๆอ่ะมันไม่มีปัญหาอะไรกันเลยอ่ะไอ้เรื่องแบบแรมเดลลาย่าอะไรนี่ผมแบบผมขอละ เลิกก็ทีเถอะ อะไรแบบเนี้ยอืมบรรยากาศมันดีมากๆจริงๆ อย่างที่เราเห็นกันนะครับนะ เสพความสุขทุกคนเสพความสุขวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ วันนี้เป็นวันที่ happy วันนี้เป็นวันที่มีเรื่องราวดีๆเยอะนะครับ ดังนั้นก็เก็บเกี่ยวความสุขตรงนี้เอาไว้นะครับ อย่างที่ผมพูดเสมอเนาะว่าฟุตบอลน่ะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มันไม่มีใครชนะไปตลอด ไม่มีใครที่แพ้ไปตลอดนะครับ ดังนั้นวันที่เรามีความสุขแบบเนี้ยเราเก็บเกี่ยวเอาไว้ เก็บความสุขแบบนี้ไว้เยอะๆแล้วพอวันหนึ่งที่ผลการแข่งขันหรือผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นดั่งใจเนี่ยก็ให้นึกถึงช่วงเวลาแบบนี้ไว้ มันจะได้ไม่แบบไม่เป็นแบบโอ้โห down อะไรขนาดนั้นนะครับ มันก็มีเรื่องดีๆเยอะทีมเรา ทีมเราเป็นทีมที่ดีมากๆนะครับ ทีมเราเป็นทีมที่ อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ เดินทางกันต่อไปทุกคนเดินทางกันต่อไป เราแฟนปืนเรารักกันเข้าไว้นะครับ support ทีม supporter อย่างพวกเราต้อง เอาใจช่วยกันแล้วก็รักกันเข้าไว้นะครับนะ โอเค ทุกคนยังไงผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะช่วงบ่ายๆนะครับ อาจจะเป็นบ่ายสามเนาะบ่ายสามผมจะรีบทำให้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์หลังเกมกันนะครับนะว่าวันนี้มีแท็กติกอะไรบ้าง โอเดกาดไม่ได้ลงเป็นยังไงสมิธโลตัวจริงเป็นยังไง เดี๋ยวมาว่ากันนะครับนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับนะวันนี้เราชนะเอ่อห้าศูนย์เลยนะ ผมขอสัก หนึ่งร้อยไลค์ได้ไหมนะครับ คนที่เข้ามาดูขอ กดไลค์ให้หน่อยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ร่วมฉลองทีมไปด้วยกันเนาะโอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย ทุกคนเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ